ปิดเนี่ย ปิดปิดปิดพอแล้ว เหม็นเปลือกหอยเน่า ครับผมพันเต้าหากินเลาะทุ่งครับผม
สวัสดีครับพันเตยหากินเลาะทุ่งครับผม
แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับพันเปียหากินเลาะทุ่งครับผม
ครับผมวันนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับพามาใส่เบ็ดครับเลยเนี่ยปลาหมึกครับ ตอนนั้นแรกก็ตัดเหยื่อก่อนครับก่อนสิใส่ครับ ซื้อปลาหมึกมา100ครับมื้อนี้ว่า มาลุ้นเบิ่งว่าสิได้คุ้มค่าปลาหมึกบ่ครับ นี่ครับเหยื่อเฮาครับ เดี๋ยวเฮาตัดเหยื่อก่อนครับ ตัดเหยื่อนี้แล้วเบ็ดให้ใหญ่
มึงมีคนตัดเองเลย คนตัดเองกันมาห้องอยู่
อันนี้แม่นเหยื่อบ่นี่ ช้างดาวนี่
ช้างดาวบ่แม่นเหยื่อ
บ่แม่นบ่ครับ ครับ ผม
แบ่ง
ผมก็นึกว่าแต่เหยื่อช้างดาวนำ
แจ็คก่อนไหม
เดี๋ยวแบ่งปูดก่อน
แจ็คแป๊บโป้เลย
แจ็คแป๊บโป้เนาะ
เดี๋ยว
อันนี้คืออยู่
ฮู้จะเข้าอยู่บ่เยอะ
โอ้ รู้มันสวัสดีอยู่พอดี
แบ่งเบ็ดกันเลย ครับ มื้อนี้แบ่งออกเป็นสองทีมนะครับเรื่องนี้ เอาว่าไผสิแน่ก็ไผครับ
ไปกระตอมเนาะ ผมนานมา
ไผสิหมานครับ
ไปกระตอมนะ
เออ ไปกับไผก็ได้ แล้วแต่ บ่ว่ากันครับ
เทแม่นปลูกมะม่วงเทเวศบ่เท
ไป
อุ่นได้ขี้เรืออยู่
เอ้ย
อุ่นเด้
เสร็จแล้ว
เรือมันใส่เรือยนต์เลยมั้ง
เดี๋ยวโปรเจกต์มีไปดูแม่นี่ดี พอแล้ว ก็ดูว่าพวกเขา เดี๋ยวโปรเจกต์นั่นเนาะว่าโปรเจกต์คักๆแล้ว
โปรเจกต์แป๊บโห่นะ
มันหาย
ขอโทษเด้อที่อายไม่รู้ว่าพี่ดีไม่พอหรือว่าพี่ไม่รวยกันแน่ ขอโทษเด้อที่อายมันทุกข์ ขอโทษเด้อที่อายไม่รู้ว่าพี่ดีไม่พอหรือว่าพี่ไม่รวยกันแน่
หนวดมันบอกหนวด
ขอโทษเด้อที่อายมันทุกข์ ขอโทษเด้อที่อายไม่รู้ว่าพี่ดีไม่พอหรือว่าพี่ไม่รวยกันแน่ ขอโทษเด้อที่อายมันทุกข์
อะไรของมันวะ หนวดมันเขาบอกเอานะครับ
พานตาวาน
หนวดมันบอกครับ
ทอด
หนวดมันปานบ่ค่อยกินครับเอาแต่โตมันครับ
ทอดกรอบๆแต่ข้าวเหนียวจากปั่นก็สิมีแห้งครับนี่
ยอดเลยครับ
<laughs>
หนวดมันเบาครับ ลงทุนขนาดครับทีมงานนี่ วิธีการใส่เข้ากับเสียบ ปลาหมึกแบบนี้ครับเสียบได้ก็ได้ครับ แต่ถนัดครับ แปลกๆอย่างน้อยครับ ให้เม็ดมันลงหอดพื้นครับ ปลามันสิกินน้ำพื้นครับส่วนมากเนี่ยปลาหมึกครับ การใส่ครับแบบนี้ครับ ย้อนเนื้อลงไปหอดพื้นเลยครับ แล้วเขากับ พันไว้น้ำกอหญ้าหรือกอผักบุ้งเล็กน้อยครับเพื่อ กันตัวใหญ่ครับเพื่อตัวใหญ่มันกินครับมันจะได้บ่ดึงหนีครับ สวัสดีครับเรียบร้อยครับวิธีการใส่ครับผม นะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ไปเรื่อยๆแล้วครับเนาะ นี่ครับ ใส่ง่ายๆเลยครับ วิธี สูตรของ ทีมงานหากินเลาะทุ่งครับ ใส่แบบง่ายๆเลยครับ ปลาผักบุ้งเหมาะเลยครับผม แหวกๆยังไงครับอันนี้มันหอบพื้นครับ มันเป็นสูตรของเขาครับ ใส่ถิ่มไว้ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งครับ แล้วเราจังมายามครับผม เดี๋ยวเราสิพามาเบิ่งตอนยามนะครับเนาะว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ อย่าลืม ติดตามครับ หลังจากที่ใส่เบ็ดแล้วก็นั่ง
พอยัน
เล่นพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนครับจักหน่อยเดี๋ยวสิพาไปยามเบ็ดครับบรรยากาศ รอบๆเขื่อนครับนี่ ฝนก็ เริ่มมืดมากแล้วพี่น้อง
มันพ่อยามครับ
จักหน่อยก็สิตกแล้วครับ จักหน่อยก็สิพาไปยามเบ็ดนะครับเนาะนี่ก็นั่งเศร้าเมื่อยกันก่อนกินน้ำกินทา
พ่อใส่โดนเลย พ่อใส่โดนเลย
เอาเราขากล่องมาไว้แต่ว่าหัน มาหายแล้วกับพวกนั่นสิ
พามายามเบ็ดเนาะครับเนาะ พี่น้อง หมุนกันว่ามันถือหรือไม่ถือครับ มันสิได้จักแต้มครับ ขาดปลา ให้ปลามันขาดไปกินแล้วครับ หลุดครับมันดึงเลย บ่อยู่ครับผม หลุดมันกันครับ ว่าเขาสิได้บ่ได้มื้อนี้ ใช่แล้วว่าท่านลมยามเลยครับ มีแต้มบ่นี่ นี่คือเข่งเลยครับพี่น้อง เข่งจึงเลยครับ หลุ่นน้ำกันครับ หลุ่นครับ ใส่เข่งตึงเลยพี่ อู้ฝนก็สิตกพอฝนครับ อู้ถือครับถือ อู้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับ คอครับคอ อู้ตัวงามอยู่ตัวเฟีย จังกึ่งอยู่พี่น้องครับ แต้มแรกแข่งมันมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว กินเลิกอยู่ตก กินเลิกเอาถุงมา ตัดอะไรตัว ใส่สวยครับแต้มแรกแหกมันมาแล้วครับพี่น้อง ไกลเดี๋ยววะ ตัดเลยครับ เรียบร้อยครับผม แต้มแรกแหกมันมาแล้วครับ ลุ้นกันต่อครับ มาหรือประมาณครับ ผมมาก็เก็บกลับขึ้นครับ เก็บไว้ไปมัดใหม่ โอเคครับ ครับ มาเบิ่งขั้นนี้ครับ ลำอีกแล้วพี่น้อง ลำอีกแล้วครับ สายเข่งๆนี่ไม่ค่อยพลาดครับ สายมันยาว ครับ โอ้ สายมันยาวครับพี่น้อง สายเบ็ดยาวคนล้มผาม ดึงไปพันหญ้าครับ โอ้ ใส่ง่ามอีกแล้วครับพี่น้อง แต้มที่สองครับ ใส่ง่ามอีกแล้วครับ ถุงมาถุงมา ครับพี่น้อง เบิ่งคนนี้ครับ เสือกเข่งอีกแล้วพี่น้อง สายเข่งๆอยู่ครับ ถือมันบ่ค่อยพลาดนะครับ โอ้นี่ครับพี่น้องโอ้ตาย โอ้ กินจนตายครับพี่น้อง เรือประมงมาพี่บอกว่า ตายครับผม กินต้นไรมันตายเลยครับ โอ้พันคักพันแน่พอ ตัวนี้สงสัยกินตั้งแต่ใส่แล้วใหม่ๆเลยนี่ เลยแหละ ครับ ตายครับ อันนี้ครับ โป้มจมเลยนี่พี่น้องนี่ โป้มจมเลยครับนี่แบบนี้ไม่ค่อยพลาดหรอกครับนี่ โป้มจมแบบนี้ไม่พลาดปานใดครับ เบิ้งครับตามไปเบิ้งครับ ตามสายไปเบิ้งครับ ตามสายไปเลยครับอู้ สายไปไหนวะ สายมัน อู้โป้มจม เฮ้ยสายไปไหนวะ นี่สายมาพี่ มันหกครับปลาหยามันไหล ไหนหรอ ใส่หรอ โอ้ ปลาหยาครับ หยาเอาซ่าให้ครับ ตามสายมาครับ โอ้ตายไหม โอ้ตัวใหญ่อยู่ตาย พี่น้อง แข็งเลยครับนี่ ตามมาจนหอดตัวเลยครับ ตายเลยครับห้องก็ดึงข้างปีเลยครับ ดึงเสือข้างนี้เลยครับ โอ้ตายพี่น้องครับ โอ้ยโดนห้องมายาม เรียบร้อยเลยครับ สายมันยาวครับมันตาม เบิ่งว่าสิอยู่หรือบ่อยู่ครับ ตามสายเลยครับ เฮ้ยใช่หรอ อู้ขาดปาก ขาดปากเหรอครับพี่น้อง อันนี้เขาขาดปากครับ เอาไปยังครับ พลาดเลย ถือว่าพลาดครับแต่นี้ มันขาบเนี่ยไปครับแล้วมันค่ายครับ ก็มี ได้แน่รุดแน่แหละครับธรรมดาครับใส่เบ็ด มันหลุดน้ำกันอีกครับอันนี้สายเชงอีกแล้วพี่น้อง สายเชงเลยครับ แข็งตึงเลยครับ อู้ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่เลยพี่น้อง เดี๋ยว ขอแกะเสือก่อน แกะเสือเลยครับ เห็นตัวปลาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่กำลังงามเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับ
ต้องว่าตึงยังครับ อยู่บ่ครับ
อยู่
อยู่ครับ ต่อมาอยู่ครับ
ตายแล้ว
ตายซ้ำ
เพราะว่ามัน
กินแล้วครับเนี่ยปลาหมึก
เดี๋ยว เพราะว่าปลาหยาได้ขึ้นหายใจไปเลย
ก็ต่อมเดี๋ยวขึ้นเบิ่งครับ หน่อยตัวใหญ่ครับ
กำลังใส่กำลังสวยครับ
แต้มแรกของเรามาแล้วครับ ยกโชว์ของต่อม อู้
สวย
สวยอยู่ครับ
ตาย
ตายไป
ตายแล้ว
ตายแล้วครับพันต่อมา ครับ
ใส่สวยครับตัวตาย
พี่น้อง พี่น้อง ครับตายครับงามอยู่ครับนี่ ใส่เขียวเลย เพราะว่าเนี่ยไม่เห็นเบ็ดเนี่ย จมครับป้าต่อมใส่เองครับพันนี้ครับ
แต้มหนึ่ง
ครับผม เดี๋ยวคอยมาลุ้นกันอีกเด้อครับเด้อ
เอาละครับพันเตยว่า ส่งสีหมาน
จริงๆเลย
เป็นไงเอาพันเตยเสียงตึงๆอยู่บ่ อ๋อ เสียงมันยาว น้ำปลานะครับปลาหยาหกน้ำกำลังขึ้นใหม่ๆ ใจเย็นพันเตย ไล่ไปหอดตัวปลา ใส่สวยบ่
สวยอยู่
ใส่สวยอยู่ครับพันเตยบ่ ฝนกะทิตกครับ ฟ้าห้องครึมๆมาอยู่
เยอะเลยครับผมครับ
เฮ้ยพันเตยโอ้ ใส่สวยอยู่นะครับเนาะ
ได้อยู่ครับ ใส่โต๊ะซ้ำโต
ใส่ซ้ำกันเลยเนาะ ครับขั้นนี้พันเตยว่าเบ็ดหายครับเบ็ดจมหาย
หา
ยางหาจนครับ
ว่าใส่อยู่
เออ
นี่ก้างเห็น
อยู่ จับเบิ้งคนหาเบิ้งครับปลามันอยู่
นี่เห็นเบ็ดอยู่
เห็นเบ็ดแล้วบ่
เออเงยขึ้นมาเมื่อกี้
จับเบิ้งข้ามไปตามเสียงไหมเออ อยู่บ่
อยู่ครับ อู้
อยู่บ่
ใส่ไงครับ
เฮ้ย
แม่นตายบ่
โบ
ตายเหรอนะ
บ่
เออ
โอ้
ตาย
ยังไงครับนี่
อู้ ตาย ที่แรกแล้วครับนี่
เพราะว่ามันกินแล้วมันตายเร็ว
อู้ เสียดายครับพี่น้อง
แนมหาคันบ่เห็นเนาะแต่แรกว่ามันได้ใส่บ่เยอะ
ไอ้หัวเขาจำได้เขาใส่สองคันไหม
เออ
ครับพี่น้อง เป็นไงครับ
ใส่สวยครับ ประมาณบ่ฮอดโลหรอกมั้งครับ
7-8 ขีด ได้อยู่
เอาตัดออกหน่อยไม่ใช่ตัดเสียออก
7-8 ขีดแล้วพี่น้อง
ประมาณนั้นแหละ
กินแล้วด้วยครับเด้อ ตัดเลย ได้ครับ
พันเตยทำแต้มเลยแต่มันจักแต้มละพันเตย
ใส่สามแต้มแล้วครับ มาลุ้นกันอีกครับพาตอบมา ขั้นนี้เสือกสีตึงๆครับอยู่ครับมาลุ้นน้ำกันนะครับเด้อนี่เขาก็ได้อยู่7-8 แต้มแล้วครับ อยู่ว่าพันต่อม
อยู่
อยู่บ่ครับ
แต่ว่าน่าจะตายละ
บ่เห็นโตแล้วบ่
เห็นไหม
ครับนี่ครับพันต่อมก็
หกเลย ปลาปลากระชู
ว่าถือครับ ปลาผักกระชูยครับเสือกเงา กินเลิกครับเนี่ยปลาหมึก มายั่งนะครับใส่สวยป่ะพันต่อมอยากโชว์พี่น้องบ้างมั้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวครับต้องไปลุ้นดู
หกครับออกงานกันหน่อยครับวันนี้เขาก็ได้7-8 แต้มเด้อครับเด้อ ถือว่าตอบดีอยู่ครับ วันนี้ครับโอ้ใส่สวยครับพี่น้อง
ไปครับ
มาตอบให้อีกแล้วครับ โอ้
กินเหล็กบ่เนี่ย
ตายเลยครับ
เหล็กอยู่ตัด
ตัดอย่างเดียวครับการกินเลยครับ นี่ถือว่าผลงานเขา ใส่ได้อยู่ครับใส่เบ็ด80 หลังครับมาลุ้นกันไหมนะครับเด้อ
เอากลับขึ้นแล้วมันจะเป็นอะไรเนี่ย มันจะไปพันกับเบ็ดเพียง
ลุ้นกันต่อนะครับ ผลงาน
พอได้อยู่ยามเบ็ดมาทันแล้ว
อย่างเป็นท่านแล้วครับประมาณ20 ลังแล้วครับ
นี่ก็ใส่กูเบ็ดแล้วเนาะครับเนาะ มาเบิ่งผลงานรวมๆครับนี่ ของผมผ่านเตากับผ่านเฟียครับนี่ ครับนี่มาเบิ่งผลงานผ่านเตย ผลงานผ่านเตยกับผ่านตอมครับ
โอ้ ใส่มันต่างกันแล้วป่ะ
โอ้ผ่านเตยตัวใหญ่ตัวนึงวะ นี่ผลงานผ่านเตยครับมาเบิ่งผลงานผ่านเตยครับ ได้แต้มโอ้หมานอยู่ตัวนี้ นับเบิ้ง
ไอ้ดอก
โอ้แต่เขาได้ตัวใหญ่เขาตัวใหญ่วะ นะครับผลงานรวมๆ จากแต้ม 2
เรียกเก็บหอยไปอย่างเย็นหน่อยเดียวนี่
3
เอาอยู่บ่
4
เอาเพี่ย
5 6 7 8 9 10 10แต้มตัวนั้น
รถตัวนึงยังวะ
พันเตยกับพันตอมได้10แต้มครับ พันเฟียกับพันเตาได้13ครับ โอ้ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินนั่นอยู่นะครับพี่น้องครับ
ปลาคนละไส้ คนละไส้
นี่ครับ
ถึงไหน
จังได้ก็ฝากกดติดตามช่องหากินเลาะทุ่งของพวกเราด้วยนะครับเด้อ พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ พันเตยลาพี่ลาน้องนะ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
พันเฟียครับ
นี่ครับกลับบ้านแล้วครับ
ครับผมสวัสดีครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม